สวัสดีครับผม บี โกด เอ เค บอมบีนะครับและเราก็อยู่กันในเกม Typesoul แต่วันเนี้ยพี่จะมาเริ่มเล่นจากยมทูตฝึกหัดนะไปจนถึงระดับหัวหน้าหน่วยหรือก็คือ Noob to Pro และก็นี่ก็จะเป็นวิดีโอไกด์สำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองเล่นยมทูตนะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับ เมื่อน้องๆเนี่ยได้ทำการเข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ยเกมจะให้เราสร้างตัวละครนะแล้วก็มีเผ่าให้เลือกทั้งหมดสามเผ่านะแต่ละเผ่าก็จะมีการฟาร์มที่แตกต่างกันนะแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็จะ วนมาคล้ายๆกันนะส่วนช่องต่อไปก็คือส่วนของเพศนะน้องๆจะเป็นชายหรือว่าหญิงหรือว่าจะเป็น femboy ก็ได้นะแล้วแต่คนชอบเลยนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือช่องใส่ชื่อตัวละครจะบ่งบอกตัวตนของน้องๆนะส่วนพี่เนี่ยก็จะเล่นชิริกามิหรือว่า อีกชื่อหนึ่งก็คือยมทูตนะเพศชาย ส่วนที่สำคัญที่สุดของขั้นตอนนี้ก็คือชื่อของพี่นะซึ่งยมทูตตนเนี้ยจะมีชื่อที่ยิ่งใหญ่และเกรียงไกร นั่นก็คือ บวยใหญ่ ถามว่ายิ่งใหญ่ยังไงเดี๋ยวพี่จะเป็นคนอธิบายให้ฟังเองนะบวยเนี่ยเป็นคำสัมผัสกับคำว่าบอมนะซึ่งเป็นชื่อเล่นของพี่และใหญ่นั่นก็คือเป้าหมายของเราที่ยิ่งใหญ่นะนั่นคือยิ่งใหญ่กว่าเก้าหรือว่า สิบสามนะอันนี้พี่หมายถึงเออสิบสามหน่วยพิทักษ์นะ หลังจากที่พี่สร้างตัวละครเสร็จแล้วเนี่ย พี่ก็โดนพามายัง Society นะ แล้วเราควรจะทำยังไงต่อล่ะ เราควรจะฟาร์มให้ได้ชิไคซึ่งการจะได้ชิไคนั้นเราต้องฟาร์มให้ถึงเลเวลเกรดสองนะซึ่งเลเวลเกมนี้จะเรียกเป็นเกรดนะเกรดหนึ่งเกรดสอง เซเกรด semi elite หรือเกรด elite นะซึ่งจะเป็นเวลตันนะ ซึ่งการจะฟาร์ม เวลในเกมนี้เราต้องรับ quest board นะแต่ว่าฝั่งยมทูตเนี่ยมันจะซับซ้อนนิดนึงนะเพราะว่าเราจะต้องทำ quest ของ ชิไคของเราแล้วก็ทำ quest ของ division หรือว่าหน่วยของเราที่เราสังกัดอยู่นะซึ่งตอนแรกเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำนะเราจะทำการฟาร์ม quest board ไปเรื่อยๆนะซึ่งก็จะมีอยู่ทั่วทุก map เลยนะโดยการสร้างปาร์ตี้กดรับ quest แล้ว quest มันก็จะ tele เราไปเองนะหลังจากนี้พี่จะทำการฟาร์ม speedrun จนกว่ามันจะขึ้นตัวอักษรกลางหน้าจอนะว่า Seek Division to level up something ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจำเป็นต้องไปเข้าหน่วยเพื่อรับ quest หน่วยแล้วก็ level up ต่อไปนะแต่การจะรับ quest หน่วยนั้นเราจำเป็นจะต้องอยู่ในหน่วยก่อนนะซึ่งการจะหาที่ตั้งของแต่ละหน่วยเนี่ยเราสามารถกดปุ่มลูกน้ำหรือว่ามอมาได้นะแต่หน่วยที่พี่จะแนะนำเลยก็คือหน่วยสิบสองนะเพราะว่า quest มัน easy มากนะเพราะว่า quest หน่วยของหน่วยสิบสองเนี่ยจะให้เรากดปุ่มที่ขึ้นมากลางหน้าจอนะเราสามารถใช้ auto click หรือว่ามีเพื่อนในปาร์ตี้เนี่ยสามารถช่วยกันกดได้นะก็จะทำให้ quest เสร็จเร็วมากขึ้นนะและพี่ก็ทำการฟาร์ม quest หน่วยสลับกับ quest board ไปเรื่อยๆจนถึงเกรดสองนะเมื่อถึงเกรดสองเนี่ยการจะเอาชิไคเนี่ยเราจำเป็นจะต้องกด M เพื่อนั่งสมาธินะถ้าเกิดนั่งครบเวลาเนี่ยมันก็จะ ลุกเองนะเราจำเป็นจะต้องนั่งใหม่จนกว่าจะเข้าไปยังโลกของดาบฟันวิญญาณ แต่พี่เนี่ยเผอิญนั่งสมาธิอยู่เนี่ยแล้วเกิด raid ถามว่าระบบ raid เนี่ยคืออะไรก็คือการเกิดอีเวนท์ที่สู้กันระหว่าง สาม เผ่านะ ซึ่งจะเกิดทุกๆ สามสิบ นาทีของเวลาเซิร์ฟเวอร์ ถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์นี้เปิดมาครึ่งครึ่งชั่วโมงก็จะเกิดทีนึง หรือว่าเปิดมาหนึ่งชั่วโมงครึ่งจะเกิดทีนึงอะไรพวกเนี้ย ซึ่งจะเกิดในคุยกูมันโดโซซ i ตี้หรือว่าโลกของควินซี่นะ แต่ถ้าเกิดเป็นคาราคุระทาวหรือว่าโลกของมนุษย์หรือว่า เค ที จะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงของเวลาชีวิตจริง เช่น เจ็ดโมงเช้าจะเกิดทีนึง แปดโมงเช้าจะเกิดทีนึง เก้าโมงเช้าจะเกิดทีนึง ถามว่าระบบ raid เนี่ยมันจะดีอะไร ถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายที่ชนะ raid หรือว่าเป็นเผ่าที่ชนะ raid เนี่ย มันจะ drop ของเข้าตัวเราเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดแพ้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะ เพราะว่ามันจะมีระบบ AirDrop ที่ drop หลังจากจบ raid นะ ซึ่งจะ drop สามกล่อง แล้วเราจะต้องรอ เก้าสิบ วินะ แล้วกล่องมันจะ drop ลงมา เราสามารถเข้าไปเก็บของในนั้นได้ แต่พี่เนี่ยโชคดีเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ได้ Red Pill มา Red Pill เนี่ยสามารถกินแล้วมันจะให้ skill point ไปอัพ stat นะ สามารถกินสูงสุด สอง เม็ดนะ แล้วก็พี่ก็ drop skill box มาด้วย ซึ่ง skill box เนี่ยมันจะให้ skill พิเศษเมื่อเราใช้นะ มันจะตามสายที่เราอัพ ซึ่งถ้าเกิดเราอัพเคนโดยี่สิบห้า point กับ speed ยี่สิบห้า point เนี่ย มันจะสุ่มระหว่างเคนโดกับ speed นะ เพราะ skill box เนี่ยจะนับนับ skill box ที่ ยี่สิบห้า point ของสายนั้นนะ หลังจากที่พี่นั่งสมาธิจนครบเนี่ยมันก็ถึงเวลารับพลังของชิไค ซึ่งการรับชิไคนั้นก็คือเราต้องไปตีชิไคตัวเองในโลกของดาบฟันวิญญาณ แต่พี่ก็มี trick ง่ายๆในการตียังไงให้ผ่านนะ ซึ่งก่อนจะตีเนี่ยเราจำเป็นต้องคุยกับดาบฟันวิญญาณของเราใช่ไหม ช่วงการคุยเนี่ยประโยคสุดท้ายเนี่ยเราสามารถตีมันฟรีได้ระหว่างมันกำลังแปลงชิไคประมาณสี่ฮิตนะ หลังจากนั้นให้ dash ถอยลงมา แล้วค่อยใช้ท่า guard break นะ สวนเข้าไปตอนที่ เอ็น พี ซี เนี่ยมัน dash เข้ามา แล้วก็ทำวนอย่างนั้นไปเรื่อยๆ หรือใครจะแบบโลภเหมือนพี่ก็ได้นะแบบว่า guard break แล้วขอตีสวนหน่อยเพื่อเร่ง damage ให้มันจบเร็วขึ้น ซึ่งชิไคเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตีง่ายมากๆแล้ว เดี๋ยวตีแป๊บเดียวก็ผ่าน ซึ่งพี่ก็ตีผ่านมาแล้วก็ได้ชิไค Confusion หลังจากที่พี่ได้ชิไคแล้วเนี่ยเป้าหมายต่อไปของเราคือการทำบังไคแต่ก่อนอื่นเลยเราจำเป็นจะต้องอัพเลเวลตัวละครของเราเนี่ยให้ถึงเลเวลตันเพื่อที่จะทำบังไคให้ได้นะ ซึ่งหลังจากเนี้ย quest ยมทูตของเราเนี่ยจะเยอะกว่าเผ่าอื่นนิดนึงก็คือเราจำเป็นจะต้องทำ quest จากดาบฟันวิญญาณด้วย แต่พอเราเลเวลสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องหา glyph เอ็กซ์ พี หรือว่าการฆ่าเผ่าอื่นนะถ้าเกิดเผ่าเดียวกันเนี่ยเหมือนจะไม่นับนะแล้วสถานที่ไหนดีล่ะที่เราควรจะไปหา glyph เอ็กซ์ พี จากประสบการณ์ของพี่แล้วเนี่ย เค ที หรือว่าคาราคุระทาวหรือว่าโลกมนุษย์เนี่ย คือจะรวมคนตึงๆไว้ ฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะ สองคือบ้านของควินซี่นะก็อันตรายไม่แพ้กันนะ เพราะว่าควินซี่เนี่ยจะเกิดกระจุกกัน แล้วก็เขามีความสามัคคีกันเป็นอย่างมากนะ ถ้าเกิดเราไปเปิดคนเนี่ยคนอื่นจะลุมเซิงเราจนแบบ ลำไส้ใหญ่ของเรามันระเบิดออกมานะ ฉะนั้น option สุดท้ายของเราเนี่ยก็คือฮุยโกมอนโด เพราะว่าฮุยโกมอนโดเนี่ยจะมีจุดเกิดที่ไม่กระจุกกันนะ เพราะว่ามันจะเกิดกันคนละฟากเลย แล้วก็เผ่าอื่นเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมาชอบ raid ฮุยโกมอนโด แล้วก็ควินซี่กับโยโมทูเนี่ยจะสามารถ teleport มายังฮุยโกมอนโดได้นะ เพราะควินซี่เนี่ยจะมีประตูมิติที่สามารถเชื่อมมายังฮุยโกมอนโดได้ ส่วนของโยมทูตเนี่ยก็จะสามารถรับ quest หน่วยแล้วก็ tele มายังฮุยโกมอนโดได้ ฉะนั้นนี่แหละคือ the best option ของเราในการหา glyph เอ็กซ์ พี นะ หลังจากนี้พี่ก็ฟาร์มจนถึง Elite Gate ซึ่งมันก็ถึงเวลาของการทำบังไคแล้วแต่การทำบังไคเนี่ยมีทั้งหมด สาม stage ด้วยกัน โดยเราจะเริ่มที่ stage หนึ่งนะ น้องๆสามารถเลือกเลยนะว่าจะทำแบบไหนก็ได้เพราะว่า stage หนึ่งเนี่ยเราสามารถทำได้ สาม แบบ หนึ่ง ก็คือชนะ raid สิบสาม ครั้ง เหมือนว่าคาราคูล่าทาวหรือว่า เค ที raid เนี่ยจะไม่นับนะ สอง ก็คือชนะ Clan War เจ็ด ครั้ง ซึ่งพี่บอกเลยว่าอันนี้น่าจะยากที่สุดเพราะว่าใน Clan War เนี่ยคนตึงๆทั้งนั้น และ สาม ก็คือใช้เวลานานที่สุดก็คือ rank win ยี่สิบหก ครั้ง แต่สำหรับพี่นี่พี่เลือก ลง rank นะ เพราะว่าพี่ชอบการหนึ่งหนึ่งแล้วก็อะดรีนาลีนที่มันสูบฉีดในเส้นเลือดของพี่ ซึ่งฉะนั้นเราจะโดดไปใน rank กันเลย ตอนนี้เราก็อยู่กันใน rank แล้วนะครับ น้องๆอาจจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยพี่เนี่ยเปลี่ยนอาวุธกับชิคายบ่อยมากเหมือนเป็นผู้ชาย <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่กำลัง ลองบิวใหม่ๆ เพราะเมื่อก่อนพี่ใช้แต่บิวคิโดซึ่งเป็นสายระยะไกล แต่ตอนนี้หันมาใช้พวก speed กับเคนโดที่เป็นระยะใกล้ ก็เลยลองเปลี่ยนให้มันเข้ากับตัวเองดู แล้วก็ pvp อาจจะเก้งกังไปหน่อย แต่ว่าพี่ก็พอถือสายชนะมาครบ ยี่สิบหก win ซึ่งบอกเลยว่า rank เนี่ยให้ประสบการณ์เกี่ยวกับการ pvp เยอะมากเลยนะ พี่แนะนำให้น้องๆลองไต่ rank กันดูนะ ถึงแม้ว่าจะแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ ขนาดพี่เนี่ยยังแพ้ สองร้อย แล้วก็ชนะแล้วกว่าตอนซีซั่นที่แล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยคือ อัปเกรดขึ้นมาเป็นแบบว่าชนะมากกว่าแพ้แล้วนะ ก็อยากให้น้องๆลองมา pvp กันดูนะครับ ต่อไปก็ถึงเวลาของ stage สองกันแล้วนะครับ ซึ่งพี่บอกเลยว่านี่น่าจะเป็น stage ที่ยากที่สุดแล้วนะสำหรับพี่ เพราะว่าถ้าเกิดเราตายเนี่ยเราต้องทำใหม่ทั้งหมดนะ ฉะนั้นเรามาดูdetail หรือว่าวิธีการทำกันเลยดีกว่า สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือ หนึ่ง ฆ่าบอสบาวาแต่บอสตัวอื่นนี่พี่ไม่แน่ใจนะว่ามันนับหรือเปล่า สอง ก็คือฆ่า Hollow แปดสิบ ตัว แล้วก็ สาม คือ glyph เผ่าอื่นระดับ Elite สิบห้า คน แต่พี่แนะนำให้หารหัสไก่หรือว่าให้เพื่อนมาช่วยดีกว่า เพราะว่ามันจะทำเรื่อง glyph ง่ายนะ ส่วน quest นี้เราสามารถทำอะไรก่อนก็ได้นะ แล้วแต่เลย พอเราทำ quest นี้เสร็จปุ๊บ มันก็ถึงเวลาของ stage สามแล้ว แต่ถ้าเกิดเราตายหลังจาก ทำ stage สองเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะ reset นะ มันจะค้างไว้ที่ stage สาม ตอนนี้เราก็ถึง stage สามกันแล้วนะครับ ซึ่ง stage สามของแต่ละเผ่าเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปสำหรับพี่ที่เป็นยมทูตเนี่ยที่ต้องไปตามหาดาบฟันวิญญาณของเราโดยการไปคุยกับอุลาฮาร่าแล้วเขาจะ teleport เราไปยังสถานที่ที่ให้เราตามหาดาบฟันวิญญาณ ซึ่งเมื่อเราเจอแล้วเนี่ยเราสามารถเข้าไปสู้กับ ดาบฟันวิญญาณได้โดยเหมือนกับการไปสู้กับชิคไคเนี่ยแต่รอบนี้เขาจะเปิดบังไคแทน trick สำหรับพี่เลยนะก็คือใช้อาวุธที่ชื่อว่า Twin Blade เพราะว่าถ้า Twin Blade เนี่ยตอนมันแปลงบังไคเนี่ยมันสามารถใช้ท่าเคาน์เตอร์ได้มันจะเปลี่ยนท่า R เป็นท่าเคาน์เตอร์ แล้ว เอ็น พี ซี เนี่ยเวลามัน เดินเข้ามาแล้วเรากดบล็อกอยู่มันจะชอบใช้ท่า R ใช่ไหม ทีเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นท่าเคาน์เตอร์แทน เราสามารถ ใช้ combo อะไรใส่มันก็ได้เพราะว่ามันจะกางท่าเคาน์เตอร์อยู่ประมาณสองวิแล้วก็ใส่อะไรก็ได้ไปสักชุดหนึ่งแล้วก็ถอยออกมา แต่บิวที่พี่แนะนำสำหรับการตีเนี่ยก็คือ เก่งสุดน่าจะเป็น speed นะเพราะว่ามันสามารถหลอกให้ เอ็น พี ซี บล็อกได้ สองก็คือ Kendo ที่พี่ใช้ส่วนอันอื่นพี่ ไม่ค่อย work นะพี่คิดว่านะไม่ค่อย work แต่ใครตีผ่านก็สุดโดยปกติเนี่ยคือเราจะ ใช้ท่า guard break ใช่ไหม แล้วก็ถอยออกมาแล้วก็ใช้ท่า guard break แล้วก็ถอยออกมาวนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนบอสจะตายนะเดี๋ยวพี่จะขึ้น footage ที่พี่ตี บังไคเลือดให้ดูนะ ตอนนี้เราก็ได้รับบังไคมาแล้ว แต่ยมทูตสามารถรับพลังเพิ่มขึ้นได้อีก นั่นก็คือพลังของเรา White Surge เมื่อเรากลายเป็น White Surge เนี่ย มันจะให้ buff ถาวรหนึ่งในห้าตอนแปลงร่างนะ มีรีเลือด รี mana แล้วก็ความเร็ว damage พลังป้องกัน และเพิ่มเลือดนิดหน่อยตอนเรากดใส่หน้ากาก ส่วนวิธีทำก็คือเราจำเป็นต้องช่องใช้ สิบ Hog Fragment หรือว่า Hogyoku Fragment เนี่ยสิบ อัน โดยการมีอยู่ในช่องเก็บของสิบ อันแล้วกดใช้ เมื่อเรากดใช้เนี่ยมันจะเริ่ม quest ของ White Surge โดยเราจำเป็นจะต้องเดินทางไปยังฮุยโกมโดแล้วไปฆ่า เอ็น พี ซี ที่ใส่หน้ากาก White Surge อยู่ เมื่อเราฆ่าปุ๊บเราก็จะได้รับพลังของ White Surge มา แต่พลังเนี่ยมันจะยังไม่สมบูรณ์เราจำเป็นจะต้องทำ quest เพิ่ม ซึ่ง quest เนี่ยมันจะสุ่มผ่านคำพูดมีอยู่สาม quest หนึ่งคือ quest ที่ให้เราใส่หน้ากากแล้วก็ชนะ raid เค ที หรือฮุยโกมโดก็ได้สามครั้ง สองก็คือเราต้องฆ่ายมทูตด้วยกันเองเนี่ยเกรดไหนก็ได้ยี่สิบครั้ง แล้วก็สามก็คือเราต้องฆ่า เอ็น พี ซี ดาบฟันวิญญาณของเราสิบห้าครั้ง เมื่อเราทำ quest ครบเนี่ยตอนแปลงร่างมันจะมีออร่าขึ้นมา จะเป็นแสงออร่าขึ้นมา นั่นแสดงว่าเรา ควบคุมแล้วก็ได้ buff แบบสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าอยากเก่งเพิ่มขึ้นมาอีก เราสามารถหาสิ่งที่เรียกว่า True Hogyoku ได้ เมื่อใช้เนี่ยเราจะกลายเป็น True White Surge นะ มันจะให้สาม buff ถาวรแทนที่จะเป็นหนึ่ง buff เมื่อเราทำทั้งหมดนี้แล้วก็เรียกว่า จะเป็น ยมทูตที่ใกล้เคียงสมบูรณ์แบบแล้วเราสามารถไปหา Essence มาเพิ่ม หรือจะใช้แค่ skill box ก็โหดเพราะว่ามีหลายคนก็ไม่ได้ใช้ Essence ก็ยังโหดนะ เดี๋ยวเรามาดู Final Result หรือว่าตอนที่พี่ฟาร์มจนถึงจุดสูงสุดแล้วจะเป็นยังไง แล้วก็นี่คือ Final View ของพี่นะ ดาบชิไคเนี่ยจะใช้เป็นโอดาชิหรือดาบยาวนะ เพราะว่ามันเท่คล้ายของกับเคมบาจิ ส่วน บิวก็จะเป็นเคนโดสี่สิบห้า speed ยี่สิบ แล้วก็จะเป็น skill box สองอัน Sonata Flow กับ อีช่างแม่งแล้วกัน พี่ยังไม่อ่านชื่อแล้วกัน แล้วก็ Essence จะใช้เป็น Horizon Core ที่พี่ได้จากการการสุ่มกับ เอ็น พี ซี หัวฟ้า เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ขึ้น footage ให้ดูนะว่าไปสุ่มมาได้ยังไง พี่ใช้เงินประมาณ แปด ล้านในการสุ่มนะ แต่พี่จำไม่ได้เหมือนกันว่าพี่ได้ถ่ายตอนนั้นไว้หรือเปล่า แล้วก็ชิไคของพี่เนี่ย หรือว่าบังไคของพี่เนี่ย ก็จะใช้เป็น Blood นะ เพราะว่า มันสามารถแบบว่ารีเลือดได้เรื่อยๆนะ สามารถเล่นได้ เรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ก็ก่อนที่เราจะไปดูคลิป pvp ของพี่เนี่ย พี่อยู่ โกหนึ่งหนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโล ซึ่งก็จะเป็นคลิป pvp ของพี่ก่อนที่เราจะจบ Noob to Pro ของคลิปนี้ไปนะครับ ซึ่งก็ถ้าใครมีคำถามก็สามารถเข้าดิสหรือว่า คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ได้เลยนะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับสวัสดีผม bghxst ต้องขอตัวไป pvp ก่อน ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ เพนวินซาลาคิ เนี่ยจากตอนแรกสกอร์ดีๆ อัปเดตใหม่ไปไม่เป็นเลยวะเจ็ดป่ะ โอ้ยยอ หรือเขาไม่ได้เล่นแรงนานเขาไม่
มีกี่โค้ดวะ
หืม
โค้ดไม่กี่อันนะ
เลย เอ่อ ตามนั้นเลยตามที่กูส่งไปนะ
โอ้ยนั่นโค้ดหมดเลยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ยโอ้ยนี่ไอเซนอยู่ไม่ไกลเลยนะ
แต่บางอันก็ ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน
ฮาฟุดะ nerf after พัน year เฮ็ดแค่ nerf พันปี ร้องเลย
เออ ไอ้เหี้ยพอไม่พอไม่ใช่ ของใหม่กูสู้ได้แบบชิวอะ ไอ้เหี้ย
นายกำลังปรับตัวไม่ทันบีโกส
เออกูปรับตัวไม่ทันว่ะ ปล่อยอันนั้นเลยแล้วแบบของใหม่มันสุดโหด นางโกง อื้อเฮ้ย โอราชิโอ้ไอ้เหี้ย
มึงใส่ได้กี่โค้ดนั่นวะ
อ่าใส่ได้ใส่ไม่ได้สองโค้ดเลย อู้
สองกับสามมั้ย
อือฮึใช่
น่าจะเป็นชื่อคนรู้สึก เหมือนกูนั่งอ่านใน
อ๋อ
Discord
ชุบ ชุบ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 กดสัตว์อ่าจากนั้นติดคอมโบ รอดึง รอดึงครับ ดึงมา ใช้ skill หนึ่ง skill สองนี่ใช้ skill สองก่อน skill หนึ่งฮึบรอ อืม parry ไป ตี ตีอืมแตกไอ้เชี่ยกูห้าบาร์กูห้าบาร์เข้าใจหรือเปล่าไอ้เชี่ยกูเจอหัวบอกขอร้องล่ะไอ้เซนคุยอย่าเจอเชี่ยสู้ไม่ไหว รอแม่งรีวิวเอ้ยรอแม่ง nerf ก่อน